สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงจักรพาย่าว สิพาพี่พาน้อง มาชมบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนานะครับ พิกัดหม่องนี้ก็บ้านหนองลุมพุก ตำบลเวียงชัย อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง ปีนี้ฝนดีแฮงนะครับ ฝนดีหลาย ปีนี้ได้น้ำเต็มท่งเต็มท่านะครับ ข้าวน้ำซ้ำปลาก็อุดมสมบูรณ์ครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็เป็นทางที่เที่ยวไปไฮ่ไปนานะครับ เป็นทางคอนกรีตนะครับพี่น้อง นี่ครับ ฝนดีหลายพี่น้องนี่ ตอนนี้น้ำล้นถนนแล้วนะครับนี่ โอ้ย เพิ่งเคยเห็นอีกเนี่ยละครับพี่น้องนี่ ตั้งแต่ปี 65 นะครับ ปี 65 ปีน้ำท่วมนั่นก็ล้นแบบนี้นะครับ แต่ปีนี้มาปี 68 ฝนดีแฮงครับนี่ น้ำล้นถนนอีกแล้วพี่น้องนี่ นี่พี่น้องเฮาเพิ่นก็เอาต่งมาใส่ไว้ครับ นี่ใส่ต่ง ใส่ต่งปลานะครับ นี่ พวกปลาน้อยปลาหยัง นี่ โอ้ พี่น้อง พุ้นน่ะ นี่ปลาติดปลาล่ะ เห็นบ่ นี่ ยามนั้นเพิ่นก็มายามเอานะครับ พุ้นปลาน้อย ปลาเข็ง ปลาค่อ ปลาลูกคอก เบิ่งพี่น้องพุ้น เต็มเลยนะครับ นี่ต่งพี่น้องเฮาเพิ่นใส่ไว้ นี่หม่องนี้ก็เป็นทางไปไฮ่ไปนานะครับ เป็นถนนคอนกรีต เลิกคักเด้พี่น้องนี่ ประมาณความสูงก็ประมาณเกือบ 2 เมตรพุ้นละครับ นี่ถนนหม่องนี้ แต่ว่าตอนนี้น้ำได้ล้นถนนเต็มแล้วครับนี่ นี่เพิ่นตอนมาแต่ทางพุ้นพุ้น โอ้ย คักอีหลีพี่น้อง ฝนดีคักปีนี้ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ได้กินข้าวแน่นอนนะครับ พุ้นข้าวก็กำลังเขียวงามเลยพี่น้องพุ้น นี่บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนายามมื้อแลงนะครับ ดีหลายนะครับ อยู่นำท่งไฮ่ท่งนา นี่ก็ใส่เบ็ดได้เลยเด้ครับ นี่ นี่มีปลาค่อโตงามๆนะครับ นี่พี่น้องเพิ่นใส่ได้แล้วนี่ เดี๋ยวลุงจักรก็สิลองใส่เบ็ดเบิ่งนะครับ สิหาเบ็ดมาใส่เบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด สิหมานบ่นะครับ นี่ครับ บรรยากาศดีแฮงครับ อันนี้ก็เป็นนาหว่านเด้อครับพี่น้องนี่ เพิ่นหว่านข้าวไว้นะครับ หว่านข้าวไว้ บัดนี้ก็ตอนที่แรกก็แล้งพี่น้อง ฝนแล้ง ข้าวก็บ่เกิด บัดนี้นี่เป็นห่างๆนะครับ พอน้ำมาบัดนี้พี่น้องนี่เพิ่นก็ยืดขึ้นตามน้ำ ต้นใดที่ยืดบ่ทันเพิ่นก็บ่ขึ้นพี่น้อง นี่เรียบร้อย เฮาก็เลยสิเห็นห่างๆทางนี้นะครับ นี่ แต่ว่าแบบนี้ได้กินอยู่ครับพี่น้องนี่ เพราะว่าน้ำมาแบบนี้นี่ โอ้ คักเลยนี่ <laughs> นี่มาเบิ่งฝั่งทางพี้พี่น้อง ฝั่งถนนอีกทางนี้ นี่ อันนี้ความสูงกะท่วมหัวเลยเด้ครับ ข้าวนี่ เพราะว่าถนนเฮาเลิกพี่น้องนี่ ต้นข้าวเพิ่นก็เลยถนนแล้วนี่ เห็นบ่พี่น้องนี่ พุ้นน่ะ ต้นข้าวเลยถนนแล้ว นี่ อันนี้ก็ถ้าลงไปก็ท่วมหัวพอดีนะครับ เพิ่นยืดตามน้ำนะครับ ยืดตามน้ำ นี่ ก็แบบนี้ก็ได้เกี่ยวแท้แน่นอนครับพี่น้องนี่ บ่แล้งแล้วนะครับ อยู่สารคามนี่ บางคนเขาว่าน้ำไม่ต้องว่าซั่น แต่ว่าปีนี้นี่ฝนดีแฮงนะครับ บ้านลุงจักรหม่องนี้นี่สิบ่มีระบบน้ำชลประทานพี่น้อง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็อาศัยฟ้าฝนอย่างเดียว ปีใดฝนดีก็สิได้อยู่ได้กินอยู่นะครับ ถ้าปีใดฝนบ่ดีก็เรียบร้อยครับ เพราะว่าบ่มีระบบน้ำชลประทานนะครับ นี่ก็สิมีแต่ความแห้งแล้งนะครับ เหลียวไปทางใดนี่ ขี้ดินไงทวนๆ พุ้นล่ะพี่น้องนี่ แต่ว่าปีนี้ฝนมาดีช่วงหลังครับ ช่วงหว่านข้าวแรกๆ นั่นบ่มีฝนดอกครับ เป็นหว่านดินแห้งไปนะครับ นกก็มาลงเป็นฝูงเลยครับ นี่ข้าวเพิ่นก็เลยบ่ค่อยเกิดปานใดนี่ พี่น้องเฮานี่เพิ่นหว่านไว้ นี่ก็เห็นห่างๆ นะครับ แต่ว่าพอฝนมานำๆ เข้าช่วงหว่างหั้นนะครับ พายุก็เข้าแน่ นี่ก็เฮ็ดให้เจริญเติบโตครับ แบบนี้รอดแล้วพี่น้องนี่ นี่แบบนี้รอดแล้ว นี่เพิ่นก็ใส่ต่งไว้ เพิ่นก็มายามเรื่อย ปลาก็ลงต่งนี่ได้ไปหลายเติบเลยเด้พี่น้องนี่ นี่เพิ่นได้หลายเติบแล้ว นี่ อันนี้ก็นาพี่น้องกันนี่ล่ะครับ นี่ นี่ลุงจักรก็มีทางคันแทขาดหม่องหั้นหม่องหนึ่งพี่น้อง คันแทขาด เดี๋ยวสิพาไปยามต่งเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด สิหมานบ่นะครับ ลุงจักรใส่ต่งไว้ นี่ครับ หม่องนี้ก็เป็นคันแทขาดนะครับ ก็เลยใส่ต่งไว้ นี่เดี๋ยวไปเบิ่งกัน ไปลุ้นกัน ต่งก็เฮ็ดเป็นต่งน้อยๆ ดอกไว้พี่น้องนี่ จักสิมีปลาบ่นี่ ใส่ไว้แต่เมื่อคืนนะครับ บ่ทันได้ยามอยู่ ลืมยามพี่น้อง <laughs> นี่สิมีปลาเข้าบ่นี่ โอ้ เดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้อง นี่ต่งน้อยๆ ต่งน้อยๆ เฮ็ดไว้ โอ้ นี่มีอยู่พี่น้อง นี่มีอยู่ นี่หอยก็มีนะครับ น้ำเพิ่นก็ไหลบ่แฮงปานใดนะครับ นี่ปลาน้อยก็สิได้จักหมกหนึ่งนี่แหละครับ นี่ เดี๋ยวจั่งมายามนะครับ เดี๋ยวจั่งมายาม เฮาก็ใส่ไว้จั่งซี้ก่อนนะครับ นี่เป็นต่งน้อยๆ คันแทขาดพี่น้องนี่ ก็เลยใส่ไว้ นี่เดี๋ยวจั่งมายามนะครับ นี่ข้าวลุงจักรก็บ่งามปานใดนะครับ เป็นข้าวพันธุ์เตี้ยพี่น้องนี่ ข้าวอีเตี้ย นี่ นี่เพิ่นก็หว่านไว้ นี่ผู้เอื้อยเพิ่นหว่านไว้ แต่ก็สิได้กินอยู่ครับ นี่เพิ่นก็ยืดขึ้นตามน้ำทันอยู่นะครับ นี่แต่ว่าของพี่น้องเฮาข้างๆ กันนี่ เพิ่นก็เลยถนนแล้วนี่ สูงยังคัก นี่ถ้าบ่เกี่ยวใบตัดใบออกแน่นี่พี่น้องนี่ ข้าวล้มอีกเด้นี่ ข้าวล้มได้เกี่ยวแช่น้ำแท้ๆ ปีนี้นะครับ นี่บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนายามแลง พุ้นตะเว็นก็ใกล้สิตกดินแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็มาชมบรรยากาศนำกันนะครับ มื้อนี้ลุงจักรก็มาถ่ายทอดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ นี่มาเลาะท่งเลาะท่าเลาะไฮ่เลาะนา นี่บรรยากาศดีแฮงครับ นำท่งไฮ่ท่งนายามนี้ เดี๋ยวไปทางใดก็สิมีแต่ความเขียวขจีครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศดีหลาย นี่หม่องนี้ก็น้ำล้นถนน น้ำล้นถนน คันอยากมาอาบน้ำก็นี่มาอาบได้พี่น้องนี่ ในไฮ่นานี่ สมัยตะกี้นี่ ถือขันกับสบู่มากะ พุ้นโตนเข้าป่าเขาเลย แล้วจ้อยนะครับ <laughs> นี่ครับ คิดพ้อสมัยเก่าพี่น้อง น้ำล้น นี่มื้อนี้ลุงจักรก็นำมาฝากบรรยากาศสวยๆ งามๆ นะครับ ก็โอเคนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลุงจักรพาย่าวก็ขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ